Hello 大家好，欢迎来到 JMpia Channel。
ฮัลโหล สวัสดีค่ะพี่ๆ ทุกคน มื้อนี้เด้อค่ะ หนูสิแบบว่าพาไปข้างนอกเด้อค่ะ ในวันที่หิมะตก มื้อนี้เป็นมื้อแรกของเมืองเยี่ยนไถเด้อค่ะ ที่หิมะตก อยู่มณฑลซานตงเด้อค่ะ เดี๋ยวหนูถ่ายให้เบิ่ง โอ๊ย <laughs> ควันออกปาก นี่นะ ค่ะ วันนี้หนูไปกับพี่คนไทยนะคะ แบบที่อยู่นำกันนี่แหละค่ะ อ้าย เหมือนแบบจะเสียอยู่ เสียอยู่หน่อยๆ วะ อ๋อ มันบ่แม่นเสียอยู่ เสียเฉยแล้ว
ไม่
เหมือนเป็นฝนตกปรอยๆ ปะ
เออ ตอนนี้ฝนแล้ว เดี๋ยว เนี่ย เพราะว่าเมฆมันไม่ได้เยอะขนาดนั้น
นี่ ข้างหลังก็สิเห็นเป็นสีขาวๆ ก็สิเป็นหิมะเด้อค่ะ แฮง แบบมื้อเช้านี้หนูว่าตื่นมาตอนประมาณบ่ายบ่ เที่ยง
เที่ยง 5 โมง
เที่ยงประมาณ 5 โมง สิเข้าเที่ยงนี่ล่ะ แล้วเปิดหน้าต่างออก อุ้ย หิมะ <laughs> แล้วเป็นฟีลแบบคนไทยเห็นแบบว่าหิมะครั้งแรกนะ แบบเป็นฟีลโคตรมันเลย มันบักคักบักแน่ นี่ มากับพี่ โคตรมันเลย ตอนนี้สิพากันเข้าไปในเมือง เมืองวะ เมืองแหละ เมืองนะคะ เพราะว่ามื้อนี้คำฟางสิมาหา คำฟางกับมาเรียนหม่องเดียวกัน ก็เลยแบบสิไปเฮ็ดธุระให้น้อง แล้วน้องน่าจะมาถึงตอนประมาณ 4 โมงแลง ถึงนี่แหละค่ะ ประมาณ 4 โมงแลง ก็สิเรียบร้อยพอดี เฮ้ย เดี๋ยวไปเจอกันตอนที่อยู่บนรถดีกว่า <laughs> เดี๋ยวจะไปรีวิวรถ ไปเลยค่ะ แบบว่าระวังระวังนะคะ แบบ小心一点儿 เพราะว่ามันลื่น เนี่ย กำลังจะถึงแล้วนะคะ ถึงหม่องรอรถ เราจะไปเรียกรถถ่าอยู่หม่องนั้นทางหน้านะคะ แล้วก็ขึ้นรถไปเลย แต่ว่าบ่ทันได้เอิ้น <laughs> ควันออกอีกแล้ว นี่ 我们是留学生。好，谢谢。 <laughs> ไป เดี๋ยวเราจะไปเรียกรถกันนะคะ เดี๋ยวจะไปเจอกันเลย อุ้ย แบบว่าตอนนี้รอรถอยู่นะคะ แต่ว่ามันแบบว่ามีหิมะตกแรง
หิมะตกเลย
เออ ตกแรงมาก เฮ้ย ดูเสื้อหนูดิ พี่ๆ เบิ่งเสื้อ ขาวเหลือง รถของพวกหนูคันสีขาว แต่ว่ายังไม่เห็นมาเลย
ดูสิ มาใหม่
ไป เราจะไปกันนะคะ เพราะว่ารถมันติด
ดูไป
อันนี้เป็นตอนรถมาแล้วนะคะ ก็ขึ้นรถนะคะ บรรยากาศอยู่เทิงรถก็คือเป็นว่า คนจีนนะคะ ส่วนใหญ่เขาบ่เปิดแอร์กันนะคะ แล้วก็บ่เปิดกระจกนะคะ อาจจะเป็นเพราะหนาวนำนะคะ เบิ่งบรรยากาศเบิ่งหน้าหนู ตอนนี้แบบมาฮอดแล้วเด้อค่ะ แต่เฮาสิข้ามฝั่งแบบไปฝั่งทางนั้น เดี๋ยวเฮาสิข้ามฝั่ง เดี๋ยวไปหาหม่องทางม้าลายก่อนค่ะ โอ้ย หนาวมาก เบิ่งมือ มือหนูเป็นแบบมือแดงไปเบิดแล้ว ตอนนี้นะคะ พี่ๆ ทุกคน ธุระเรื่องแรกหนูก็เสร็จแล้ว ต่อไปสิไปเฮ็ดธุระเรื่องที่สองนะคะ ก็พี่ๆ ซอยเป็นกำลังใจให้หนูแหน่เด้อค่ะ <laughs> เพราะว่าช่วงนี้มันก็บรรยากาศหนาวนะคะ เป็นแบบช่วงอุณหภูมินี่ลดลงต่ำเรื่อยๆ นะคะ หนูก็หนาวนะคะ แรกๆ นะคะ หนูก็สงสัยว่าคนจีนไปประเทศไทยเป็นหยังเขาคือมักย่าง โอ้ย ที่แท้เขาบ่ได้มักย่าง มันจำเป็นต้องย่าง <laughs> คือจั่งหนูมาอยู่ประเทศเขานี่แหละค่ะ ส่วนใหญ่หนูก็สิใช้ย่างเอานะคะ ย่างเป็นส่วนใหญ่นะคะ คันไกลอีหลีหนูก็จั่งสิเอิ้นรถไปนะคะ เอนจอยกับการย่างนะคะ <laughs> ช่วงนี้เอนจอยกับการย่างแฮงนะคะ <laughs> ย่างไป มีความสุขไปค่ะ <laughs> ทุกคน ตอนนี้หนูแบบว่าไปเฮ็ดธุระแล้วแล้ว หนูก็เลยแวะมาซูเปอร์มาร์เก็ตนะคะ ว่าสิมาหาซื้อฮ่มกับถุงมือแล้วก็ของกิน เอื้อยมาเบิ่งไข่ บ่รู้ว่ามีบ่ แต่ว่าหนูสิมาเบิ่งฮ่มแล้วก็ถุงมือ เพราะว่าข้างนอกหิมะมันตก มันต้องกางฮ่มไป มันหนาว มันหนาวคัก อันนี้ก็สิเป็นบรรยากาศในซูเปอร์มาร์เก็ตของจีน ประมาณนี้ น้ำมันหลายๆ เพราะว่าเพิ่นกินน้ำมันกันอยู่ประเทศนี้ โอ้ อันนี้เป็นแยมหรือเปล่านี่ ใช่ไหม แม่นแยมคือจั่งบ้านเฮาแนวกิน เอาไปกินกับขนมปังยามมื้อเช้าก็สิบ่คืออยู่บ่พี่เฮา ถ้าไปกินแหม
ให้พี่ซื้อกลับไทย
อันนี้ อ๋อ อันนี้ใช่ไหม มันเป็นของไหตี่เลาใช่ไหม อ้าว ไม่ใช่ ใช่ ไหตี่เลา
อ๋อ ไหตี่เลา ซื้อกลับไปกิน อร่อยมาก
บรรยากาศก็สิเป็นประมาณนี้ค่ะ
อันนี้นะคะเป็นบรรยากาศทางกลับหอนะคะ แล้วก็ทางไปโรงอาหารหนึ่งนะคะ เฮาก็สิแวะไปตี้อีชานทิงนะคะ เพราะว่าหนูรู้สึกว่าโรงอาหารหนึ่งนี่มันมีแนวกินหลายนะคะ บ่ว่าสิเป็นก๋วยตงก๋วยเตี๋ยวมีหมดนะคะ แต่ว่าหนูนี่สิบ่ค่อยสันทัดเรื่องการกินก๋วยเตี๋ยวนะ ก็เลยไปกินข้าวนะคะ ส่วนมากก็สิไปกินข้าว แนวกินอยู่โรงอาหารนี่มันรู้สึกว่ามันถูกกว่าหม่องอื่นเนาะค่ะ ก็สิมักไปกินนะคะ แล้วก็มันมีหลายชั้น มันมีแบบชาวชื่อนำนะคะ ก็เลยไปกินดีกว่านะคะ เพื่อแบบลงไปซื้อของ ซื้อน้ำ ซื้อขนม เมือกลับไปกินอยู่ห้องนะคะ พุ้นแหล้ว อันนี้ก็โชว์บรรยากาศให้พี่ๆ เบิ่งนะคะว่า เฮ้ย รอบๆ มันเป็นจั่งใดนะคะ แต่ตอนนี้ลมแฮงมากนะคะ แล้วหิมะก็แบบตกปรอยๆ นะคะ ฝนตกน้อยๆ นะคะ ประมาณนี้นะคะ <laughs> อันนี้ชีวิตนะคะ แบบการมาใช้ชีวิตอยู่ในต่างแดนเนาะค่ะ พุ้นแหล้ว หนาวปานใดก็ต้องทนเด้ คิดฮอดเฮือนขนาด บ่เคยหนาวปานนี้ก็หนาว คิดฮอดข้าวจี่เนาะค่ะ <laughs> คันแม่นเป็นอยู่นำบ้านเฮานี่ก็คือ ดังไฟจี่ข้าวล่ะค่ะ กินฮ้อนๆ กับผู้เฒ่าอยู่เฮือนเนาะค่ะ อันนี้ก็หนาวแฮงค่ะ เอนจอยแฮง <laughs> เอนจอยกับการย่าง เอนจอยกับบรรยากาศหนาวๆ แต่บางทีหนูก็มักบรรยากาศแบบนี้อยู่เดะค่ะ รู้สึกท้าทายดี <laughs> แต่ว่าก็คือว่าแหละเนาะค่ะ มันจื้น ไปไสมาไสมันก็ลำบาก แต่ว่าก็มักอยู่จักหน่อยพู้นเด้ หนูก็ตั้งหน้าตั้งตาย่าง ย่างไป
อันนี้เป็นหม่องแบบที่หนูมาอ่านหนังสือกับ บ่แม่นมาอ่านหนังสือดอก มานั่งเล่นกับหมู่นะคะ บางคนเขาก็สิมาอ่านหนังสืออยู่หม่องนี้ มีโต๊ะมีหยัง แต่ว่าหนูมานั่งเล่นกับหมู่ หม่องประจำนะคะ ที่มากับเพื่อนๆ นี่ ไปนี่ก็สิเป็นทางแบบไปโรงอาหารค่ะ ฟ้าวไปก่อน หมู่จอดถ่า อันนี้เป็นหอพักเด้อค่ะ อันนี้มันหนาว บางคนก็มีฮ่มมา แต่ว่าหนูบ่มีฮ่มนะคะ ว่าสิสั่งเอามันจั่งถืก พุ้นเด้ <laughs> อุ๊ย หิมะตก นี่ อันนี้เป็นบรรยากาศแบบในมอเด้อค่ะ เป็นประมาณนี้เลย หิมะมันเริ่มตกแล้ว อันนี้宿舍นะคะ ของ中国人 ของคนจีน ส่วนตึกข้างหน้าเนี่ยที่เราจะไปกัน ไอ้เสียสิ ตึกข้างหน้าที่เราจะไปกัน ตึกนั้น นี่ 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 เป็นโรงอาหารนะคะ โรงอาหารที่นี่มีอยู่ห้าโรงอาหาร แต่ว่าอันนี้เป็น 第一餐厅 เนาะ เราจะไป 第一餐厅 เพราะว่ามันใกล้ แล้วก็เรามากินที่นี่บ่อย แนวกินมันแซ่บนะค่ะ เราก็สิไปกินกัน ไป อ้าย ระวังมื่น อยู่นี่เขามักย้อมสีต้นไม้ หนู เหมือนแบบบ่ให้มันเป็นอิหยังสักอย่างนี่ล่ะ หนูก็บ่รู้ มีไผรู้บ่ว่าเพิ่นย้อมเฮ็ดหยัง หนูเข้าใจว่าเพิ่นย้อมเพื่อความงดงาม แต่มันอาจสิบ่แม่นเพื่อความงดงาม อาจสิแม่นอิหยังสักอย่างหนึ่ง <laughs> คอมเมนต์บอกได้เด้อค่ะ เนี่ย ถึงแล้วค่ะ กินที่นี่ไหม เดี๋ยวหนูจะไปกิน สั่งข้าวร้านอันนั้นน่ะ หนูอยากกินข้าวตัก ร้านไหนวะ อุ๊ย วันนี้หนูไม่ได้ใส่แว่นตามาแล้วหนูก็จำร้านไม่ได้ว่ะ เนี่ยหรือเปล่าเนี่ย เนี่ย เหมือนแบบเพิ่งทำใหม่เลย ตาเปาไหม หรือว่ากินที่นี่ ตาเปา โอเค เนี่ย อันนี้อาหารที่หนูจะมากิน ปกติมันจะเยอะกว่านี้ มันสิหลายกว่านี้เด้อค่ะ แต่ว่าเพิ่นกำลังเฮ็ดค่ะ เอ๊ะ 我打包
打包。
这个。
吃鸡肉吗？
要不要？
要。
啊，要不要我给你盛出来。在哪个？
这个。
这个也是鸡肉，要来哈。
哦，好。过了。
好嘞。
多少？
10块3。
นี่ อันนี้ได้มาแล้วนะคะ ทั้งหมด 10 หยวน ถ้าเป็นบาทเงินเฮาก็สิ 50 บาท เพิ่นก็สิห่อให้จั่งซี้ นี่นะคะ ธุระกะเรียบร้อยแล้วนะคะ หนูอาจสิแบบว่าปิดคลิปเพียงเท่านี้นะคะ ฟาง คำฟาง ถ้าเบิ่งคลิปนี้อยู่ ให้ฮู้ว่า พี่สาวรักน้องสาวขนาดใด <laughs> ขนาดฝนตกหิมะตกยังเป็นฟีลแบบ ไปเฮ็ดธุระให้นะ ต้องมาดูคลิปนี้แล้วก็จะได้รู้ว่าพี่สาวรักน้องสาวขนาดใด <laughs> คลิปหนูน่าจะปิดไว้เพียงแค่นี้นะคะ ถ้าพี่ๆ มักคลิปแบบใด อยากให้แบบเฮ็ดคลิปแบบแนวใดก็คอมเมนต์มาได้นะ